มาครับ กลับมาที่มุมนี้เพื่อจะเก็บรายละเอียดนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรแล้ว ก็คือ ไล่แทงสวนให้มันเป็นเหลี่ยมนะครับ เนี่ย เนื่องจากผมเดินกลับไปกลับมาเนี่ย2รอบแล้วนะครับสำหรับทำมุมนี้ ก็เป็นขั้นตอนของการแทงมุมที่ให้จบที่สุดแล้วนะครับทีนี้ ก็นี่เลยครับ ไล่แทงให้มันเข้าเหลี่ยมกันนะครับสำหรับดินที่มันหล่นไปโดนแนวไอ้ slope เรานะครับ ไปโดนร่องโดนอะไร เนี่ย ตอนนี้เราจะต้องทำให้มันจบเลยนะครับ ก็คือนี่เลย เอาดินออกจากแนว slope ให้หมดนะครับ ให้มันเป็นเหลี่ยม นี่ โอ้โห ก็เมื่อกี้โดนหลังมุงขีแตะนะครับ เอาซะรอยฟันหายเลยนะครับ มุงขีก็จะ สั่นๆหน่อยนะครับ มุงขีก็ เพราะว่าน้องหลวมเยอะแล้วครับ ก็ เป็นอีก วิธีหนึ่งนะครับของการทำสระซึ่ง จะไม่ค่อยทำกันนะครับ วิธีนี้มันค่อนข้างจะช้า ถามว่าสวยไหมมันก็ดูสวยนะครับ ถ้ามันเสร็จแล้วเนี่ย แต่ไม่ค่อยนิยมทำนะครับ เพราะว่ามันช้า การทำอะไรช้าๆนี่มันก็ อาจจะไม่ส่งผลดีเสมอไปนะครับ ผมแค่ จริงๆอ่ะผมไม่ตั้งใจจะทำให้มันเป็นแบบนี้ ก็คือเกาๆเกาๆผ่านไปเลยเหมือนข้างบนอ่ะ เห็นปะที่เป็นรอยเกาๆแล้วผมแทงถึงแค่ไหนผมก็แทงแค่นั้นอ่ะ แต่เผอิญว่ามีคนขอมา เมื่อมันมีโอกาสทำนะครับ ก็ทำให้ก่อน ให้ได้คลิปก่อน เพราะว่าไม่รู้จะมีโอกาสได้ขุดสระใหม่อย่างนี้เมื่อไหร่นะครับ ก็เลยทำมุมให้ดูก่อน ได้คลิปหนึ่งเนี่ย คลิปที่ผมถ่ายคลิปหนึ่งมันสามารถอยู่กับผมไปได้หลายปีเลยนะครับ ก็จนกว่า อยู่ๆมันจะโดนลบนั่นแหละครับ ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะไปยืนอีกฝั่งเพื่อจะ แทงไปด้วยแล้วก็เกา slope ไปด้วยเลย ซึ่งผมจะไม่ได้ไปยุ่งกับมันแล้วนะครับ เนี่ย ผมจะปล่อยไว้อย่างนี้เลย มันจะ ดูละเอียดเกินไปถ้ายังจะกลับไปทำไปแทงให้มัน เรียบมันเนียนอีก ซึ่งถ้าฝนตกเดี๋ยวมันก็เนียนเองนะครับ โอเคครับผมสำหรับการทำมุมนะครับ ผมก็อัปเดตประมาณนี้ก่อน โอ้ลืมบอกไปอย่างนึงครับ เดี๋ยว ตักใส่น้ำเสร็จเดี๋ยวผมบอกไปอีกอย่างนึงนะครับ ก็ EP นี้ก็น่าจะเป็น EP สุดท้ายของการทำมุมนี้นะครับ นี่ ผมจะทำแนวนะครับ ให้มันเสมอกันเลย ให้มันตรงกันเลย แล้วก็อย่าลืมลูบหลังคันด้วยนะครับ ตอนที่ยังยืนอยู่ใกล้ พอตัดไปเสร็จปุ๊บเนี่ย เราค่อยมายืนลายขวางเพื่อจะแทง slope อีกทีนะครับ มันจะไปเชื่อมกันเองนะครับ มันจะไปเชื่อมกันเอง โอ้ย ไม่ถึงอีก ยังไงก็ตามนะครับ ตรงนี้ ให้เอาเฉพาะหัวมันก่อนนะครับ เอาหัวมันชักก่อน แล้วก็ ยังไงล่ะ ให้เราเหลือที่ยืนไว้หน่อยนะครับ ให้เหลือที่ยืนไว้หน่อยทั้งสองฝั่งเลย เนี่ย นี่เป็นไง เดี๋ยว ขออนุญาตตักใส่น้ำก่อนนะครับ มันอธิบายแบบว่า อธิบายไปตักใส่น้ำไปมันก็จะงงนะครับ ว่าผมพูดถึงอะไร แต่ว่าดัมเขารอนะครับ ต้องตักใส่ให้เขาก่อน โอเค เนี่ย คือเอาแต่หัวนี่ไปก่อนนะครับ เนี่ย เอานี่ไปก่อน แต่ยังเหลือตรงนี้ไว้นะครับ เพื่ออะไร นี่เพื่อที่ว่าผมจะมายืนตรงนี้อีกทีนะครับ ยืนตรงนี้อีกทีแล้วไล่แทงตรงนี้ไปนะครับ ไล่แทงไปเลย นะครับ ก็นี่เป็นอีกอย่างที่อย่าลืมนะครับ อย่าตัดทิ้ง อย่าตัดตรงนี้ออกไปนะครับ ให้เหลือไว้ก่อน เหลือไว้นิดนึงก็ยังดี ให้มันยืนมาเพื่อจะแทงต่อรอยฟันให้มันพอดีนะครับ ยังไงก็ไปลองปรับใช้กันดูนะครับ วิธีที่ผม แนะนำไปเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้บอก ถูก 100% หรือว่า มันไม่สามารถทำตามผมได้ 100% นะครับ ต้องไปปรับใช้ไปดัดแปลงเอาหน้างานใครหน้างานมันนะครับ ที่ผมแนะนำไปทั้งหมดเป็นเพียงแนวทางนะครับ แนวทางการแนะนำเฉยๆ บางหน้างานอาจจะทำไม่ได้แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่า อาจจะไม่ได้ละเอียดขนาดนี้นะครับ ก็ เป็นการทำคลิปเพื่อจะให้ มือใหม่ครับ มือใหม่ได้รับชมแล้วก็รู้วิธีทำ ส่วนมือเก่า ก็ ฝากติดชมด้วยนะครับ ผมก็เริ่มจะลิ้นพันแล้ว <laughs> โอเคครับผม ยังไงไว้ค่อยเจอกันในคอนเทนต์หน้านะครับ สวัสดีครับ